มวยไทย VS มวยกัมพูชา ที่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Thanya Story เย้ กลับมาพบกับ กลับมาพบกันอีกแล้วในวันนี้อ่า ก็แน่นอนว่าเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นกีฬาแน่นอน เพราะว่าเราพูดกีฬากันอยู่แล้ว ซึ่งกีฬาในวันนี้บอกตรงๆว่ามันจะมีประเด็น <laughs> ที่อยากจะมาพูดแล้วก็เอ่อ มาแบบ หาข้อมูลแล้วก็ลองมาวิเคราะห์กันหน่อยเนาะเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆกีฬาในวันนี้เนี่ยเป็นกีฬาที่คนไทยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักรวมถึงแบบ ต่างชาติทั่วโลกด้วย เพราะว่าเป็นกีฬาที่สำคัญมากๆของไทยเนาะถือว่าเป็นกีฬาประจำชาติของประเทศไทยที่ โหได้ได้รับการยอมรับแล้วก็แพร่หลายไปนะคะ ซึ่งจะเป็นอะไรเป็นไม่ได้นอกจากมวยไทย เย้ คือมวยไทยแน่นอนว่าหืมต่างชาติเนี่ยรู้จักกันดีเนาะเพราะว่ามวยไทยเนี่ยแบบว่าเป็นที่นิยมแล้วก็ยอดฮิตมากๆแบบ ในไทยเองเราก็นิยม นิยมอยู่นะคือแบบว่าเคยใช่ไหมแบบว่ารุ่นพ่อรุ่นปู่อย่างเงี้ยเราจะชอบดูมวยเชียร์เชียร์มวยอะไรแบบเนี้ยเออมันก็ยอดฮิตอยู่แล้วเนาะซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่คนไทยแค่ชอบอืม เพราะว่าต่างชาติเขาก็ชอบเหมือนกันอ่าเพราะว่ามันแบบหืมมันสุดยอดจริงๆอ่ะส่วนตัวเรายังชอบเลยเมื่อก่อนแบบว่า เมื่อก่อนชอบดูเหมือนกันเนาะแบบรายการอ่ามวยไฮไฟอะไรเงี้ยเออชอบเหมือนกันแน่นอนว่าต่างชาติเนี่ยเขาก็ชื่นชอบเหมือนกันเออเขามาประเทศไทยเนี่ยแบบแบบอยากมาเรียนมวยไทยกับที่ประเทศไทยจริงๆเลยอ่ะแบบตามสนามมวยต่างๆเนาะแบบต่างชาติเต็มเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นที่โปรดปรานของต่างชาติมากๆอืมและแน่นอนว่าวันนี้ก็จะไม่ได้มาพูดแค่มวยไทยอย่างเดียว เพราะว่าวันนี้จะมาพูดถึง ประเด็นที่เคยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วเนาะ แต่ว่าก็อยากจะมารีรันหน่อย ระหว่างมวยของสองประเทศนี้ มวยไทยและ มวยกัมพูชาอ่ะอ่ะอ่ะจริงๆก็ใจเย็นๆกันเนาะ วันนี้เราจะมาพูดระหว่างมวยไทยกับมวยกัมพูชาเนี่ย คือมันยังไงรายละเอียดมันเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไง มันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันตรงไหนแล้วแบบ ใครก๊อปใครต้นฉบับอะไรเงี้ย ที่มันเคยมีประเด็นเนี่ย เฮ้ยมันยังไงกันแน่ จริงๆแล้วมันมีของตัวเองมันไม่ได้ก๊อปหรือเปล่า หรือว่ายังไงเพราะงั้นขอมาพูดหน่อยเนาะเพราะว่า เรื่องนี้มันก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ และอย่างแรกค่ะมาพูดเกี่ยวกับมวยไทยก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปมวยของกัมพูชาเนาะ คือมวยไทยมันก็มีมานานมากๆแล้วใช่ไหมคะอย่างที่รู้กันแบบโอ้โหแบบ ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยแบบอยุธยาอะไรแบบนั้นตั้งแต่แบบพระเจ้าตากเลยอะไรเงี้ยคือแบบนานมากๆเนาะซึ่งเมื่อก่อนมันก็จะเป็นแบบมวยโบราณอ่าซึ่งเมื่อก่อนเนาะมวยโบราณเนี่ยลักษณะมันก็คือแน่นอนว่ามันคือศิลปะการต่อสู้เออ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าใช้รบกันเนาะเออเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแบบ ศิลปะการต่อสู้ที่เอาไว้ใช้รบกันในสมัยที่แบบยังมีการรบกันอยู่อะค่ะซึ่งแต่ว่าตอนนี้มันก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะตามยุคตามสมัยไปแบบไปเรื่อยๆจนปัจจุบันมันเป็นกีฬาแล้วแล้วนี้ แล้วก็เป็นกีฬาที่ใช้แข่งขันใช้ออกกำลังกายแบบนี้ไปแบบพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะซึ่งเอาจริงๆมวยไทยเนาะแน่นอนว่าได้รับการยอมรับแบบในระดับโลกไปแล้วแบบ สมาคมกีฬาโลกอะไรเงี้ยได้รับการแบบ ยอมรับไปแล้วแน่นอนว่า เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่น่าชื่นชมแล้วก็ภูมิใจมากๆของคนไทยจริงๆอ่ะเออ จากมวยที่แบบเป็นมวยโบราณที่เอาไว้ใช้แบบว่าสู้รบกันเนาะก็ แบบพัฒนาแล้วก็นิยมมาเรื่อยๆตั้งแต่แบบนิยมแบบเฟื่องฟูมากๆในแบบยุครัตนโกสินทร์แล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆตามยุคตามสมัยเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นกีฬาที่เรียกได้ว่าไปทั่วโลกแล้วเนาะ แล้วก็นะคะแน่นอนว่ามวยไทยเนี่ยก็เห็นว่ามี plan เนี่ยที่จะผลักดันกีฬาของประเทศกีฬามวยไทยเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยเข้าไปสู่โอลิมปิกด้วยเออ เอาจริงๆอันนี้น่าสนใจมากคือถ้าสามารถผลักดันแล้วเข้าไปอยู่ในกีฬาโอลิมปิกได้เนี่ยมันจะแบบ มันจะสุดยอดมากๆอะเนาะแต่ว่า ก็ต้องรอดูอีกทีเนาะว่าจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงใน ช่วงของแบบ plan อยู่อะค่ะก็รอดูว่าจะเข้าไปได้ไหมเนาะก็แต่ว่า โหก็อยากให้เข้าไปได้เหมือนกันเนาะถ้าเข้าไปแบบระดับโลกที่เป็นการแข่งขันแบบระดับโลกได้ก็สุดยอดมากๆจริงๆโอเคเมื่อพูดถึงมวยไทยไปแล้วก็ขอมาพูดถึงมวยของกัมพูชากันบ้างที่เขาเรียกกันก็ชื่อของเขาก็คือกุนขแมร์ใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆนะคะเราเองก็เพิ่งได้ยิน เพิ่งเคยรู้จักละกันหลังจากที่มันมีประเด็นกับไทยเมื่อเอ่อช่วงเท่าไหร่อ่ะ สามสี่ปีที่แล้วเหรอที่เขามีประเด็นช่วงแรกๆกันที่เกิดขึ้นมาเนาะแบบในกีฬาซีเกมหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็เองก็เพิ่งเคยได้ยินเนาะซึ่งเอาจริงๆกุนขแมร์ของกัมพูชาเนาะมันก็ เอ่อมีมานานแล้วแหละที่มีมานานเหมือนกันตั้งแต่สมัยที่โอ้โหอะไรอะศตวรรษที่เก้าอะไรแบบนั้นนะคะซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชาใช่ไหมซึ่งมันก็มีลักษณะที่มันคล้ายๆกันนี่แหละก็คือมีการชกใช้หมัดใช้เข่าอะไรแบบเนี้ยเหมือนเหมือนกันนะคะมันก็จะมีลักษณะแบบคล้ายๆกันค่ะซึ่งก็มีมานานใช่ไหมแล้วเขาก็โหจะเรียกว่าไงดีก็มีการเคลมว่าเออฉันเป็นต้นตำรับใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆนะถ้าพูดถึงประเด็นที่เป็นต้นตำรับเนี่ยมันก็อาจจะ ระบุ ชัดเจนไปไม่ได้เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันก็มีอีกหลายประเทศที่มีการชกในลักษณะที่มันคล้ายกันถูกไหมคะเพราะงั้นจะบอกว่าเป็นต้นตำรับเลยเนี่ยมันก็อาจจะต้องดูรายละเอียดว่ามันเป็นแบบไหนถูกไหมอืมแต่สิ่งที่มันน่าสนใจคืออะไรรู้ปะ กุนขแมร์ของกัมพูชาเนี่ยได้รับขึ้นเป็นมรดกโลกที่จับต้องไม่ได้ด้วยเลยเออในปีเอ่อสองพันยี่สิบสองเนาะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแบบหืม พอได้ขึ้นไปเอ่อเขาเรียกว่าพอได้รับเป็นมรดกโลกมรดกโลกแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจไปอีกเพราะว่ามันก็จะทำให้การเผยแพร่เนี่ยมากขึ้นเป็นที่สนใจรู้จักมากขึ้นเนาะ แต่ถ้าถามว่าของไทยได้เป็นไหมคือบอกตรงว่าของไทยไม่ได้เป็นมรดกโลกนะคะแต่ว่าของไทยเนี่ยมี plan ที่กำลังจะส่งเนาะเอ่อของชุดไทยแล้วก็มวยไทยที่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะแบบ จะเสนอเพื่อเอ่อขึ้นเป็นมรดกมรดกโลกอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเอาจริงๆไหม เราเองก็แอบเสียดายในตรงนี้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมวยไทยมันมีมานานมากๆแล้วมันก็เป็นแบบ สัญลักษณ์เด่นมากๆที่มีมานานแล้วก็เผยแพร่แบบ ไปทั่วโลกนานแล้วแต่ว่า มันยังไม่ได้เป็นคือมันยัง คือเราเพิ่งจะทำเราเพิ่งจะแบบ ส่งเขาเรียกว่าเราเพิ่งจะเสนอเพื่อแบบจะขึ้นเป็นมรดกโลกเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าแบบเอออาจจะช้าไปแล้วก็แบบน่าเสียดายตรงนี้อืม แล้วแต่ว่าของกัมพูชาเนี่ยเขาได้ขึ้นไปแล้วอะไรใช่ไหมแต่ว่าพอมันมีประเด็นเกี่ยวกับมวยไทยแล้วก็กุนขแมร์ที่ สองประเทศมันมีประเด็นกันอีกในช่วงเอ่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนาะที่มันมีประเด็นการแบบเฮ้ยฉันคือต้นตำรับเฮ้ยไม่ฉันคือของจริงอะไรแบบเนี้ย พอมันมีประเด็น แบบเนี้ยเออพอมันมีประเด็นที่แบบเกิดขึ้นแบบนี้เนาะรู้สึกว่า ไทยรู้สึกว่าเสียเปรียบในตรงนี้ที่ทำไมเราช้าจังอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆมันก็มีรายละเอียดอย่างหลายอย่างเนาะซึ่งจริงๆถ้าพูดถึงความเก่าความโบราณเนี่ยเราก็มีหลายอย่างใช่ปะเพราะงั้นมันก็รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเราก็เข้าใจเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าเออเราเสียดายตรงนี้ว่าที่แบบ ทำไมเราแบบช้าไปอะไรเงี้ยพอมีประเด็นเนี้ยพอเราไปขึ้นทีหลังอะมันแบบโห ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะเราเราก็รู้รู้กันอยู่ใช่ไหมที่มันแบบเป็นประเด็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรการปั่นแล้วกันเออการปั่นบนโลกออนไลน์คือบางทีเราเห็นแล้วเรายังรู้สึกแบบ อืมอับงุนหงิดเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ ถ้าจะเคลมว่าใครเป็นต้นตำรับใครเป็นต้นฉบับเลย เอาจริงๆมันก็ พูดยากนะเพราะว่าแต่ละประเทศอ่ะมันมีศิลปะการต่อสู้ที่มันเออก็ลักษณะคล้ายๆกันเนาะเพราะว่าจริงๆมันก็พัฒนามาจากอะไรในเมื่อก่อนใช่ไหมที่มันมีการรบการต่อสู้ มันก็เป็นแบบ เขาเรียกว่ามันก็เป็นท่วงท่าแห่งการแบบการต่อสู้กันเอาตัวรอดใช่ใช่ไหมเออเพราะงั้นมันก็จะมีลักษณะแบบแบบนี้คล้ายๆกันอย่างเงี้ยเออเพราะงั้นแต่ละแต่ละประเทศอะมันก็จะมีแบบลักษณะแบบนี้อยู่แล้วในช่วงแบบที่มีการรบสงครามอะไรเงี้ยมันมีการต่อสู้อะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่ภายหลังอะมันจะไม่ได้มันจะได้รับการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเออเป็นรูปแบบของใครของมันแล้วกันเป็นรูปแบบที่แตกต่างกันไปเนาะอืม แต่ละประเทศเนี่ยเมื่อก่อนเออก็จะมีสงครามมีรบเขาก็จะมีการต่อสู้แบบนี้แหละเออเพราะว่าคนเรามันมันเขาเรียกว่าเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เนาะที่แบบการเอาตัวรอดการต่อสู้มันก็เลยแบบ ลักษณะคล้ายๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าจะพัฒนาไปเป็นแบบไหนกติกาแบบไหนอันนี้ก็แล้วแต่ละประเทศถูกไหมอืมเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดว่าใครเป็น original เนี่ยอืมจริงๆก็ บอกแบบนั้นไม่ได้เลยหรอกเนาะเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ย ก็มีเป็นของตัวเองอืมแต่เป็นว่ามวยไทยของเราเนี่ยก็มีจุดเด่นแบบของเราแล้วก็ เอ่อเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ได้รับการเผยแพร่ไปแล้วส่วนกัมพูชาเขาก็เอ่อเป็นกุนขแมร์ใช่ไหมเขาก็มี ลักษณะของเขาแล้วก็ได้รับการเผยแพร่เป็นแบบนั้นอยู่แล้วเนาะอืมเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมวยของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในแต่ละประเทศที่แตกต่างกันไปเนาะแน่นอนว่ามวยไทยเราก็เด่นนะคะการใช้ทักษะทั้งแปดชกใช้เข่าใช้ศอกอะไรแบบนี้เนาะส่วนกุนขแมร์เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะการใช้เอ่อใช้หมัดใช้เข่าอะไรแบบนี้ซึ่งลักษณะมันก็จะคล้ายกันนี่แหละแต่ว่ามันก็คือเป็นลักษณะของใครของมันแล้วกันเนาะซึ่งจะบอกว่าใครก๊อปใครเนี่ยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า มันก็มีเอกลักษณ์เป็นของแต่ละประเทศแล้วกันเนาะอืมเอาเป็นว่าเราก็ พัฒนาในแบบของเราไปแล้วกันเนาะจะได้แบบไม่ต้องซีเรียสมีเรื่องราวกันเออ ก็จบไปแล้วนะคะวันนี้กับกีฬามวยของสองประเทศระหว่างกัมพูชาและไทยเออเป็นไงกันบ้างอืม ก็ครั้งหน้านะคะเราจะมาทำกีฬาเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือว่าจะมาพูดประเด็นอะไรเนี่ยก็รอติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย